ธรรมะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ วิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ เรื่องเพศศึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของแนวทางป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ พ สองจุดหนึ่ง เข้าใจและเห็นคุณค่าตนเอง ครอบครัว เพศศึกษา และมีทักษะในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัด พ สองจุดหนึ่ง ป หกทับสอง วิเคราะห์พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่ง อธิบายแนวทางป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ สอง เขียนแผนภาพแนวทางป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนสังเกตภาพสองภาพนะครับว่า เด็กในภาพกำลังทำอะไรกันนะครับ เด็กในภาพนะครับเป็นวัยรุ่นทำกิจกรรมอะไรครับนักเรียนดูสักครู่ครับทำอะไรกันครับ มีอะไรบ้างเอ่ย เล่นกีฬา อะไรอีกครับ เล่นดนตรีถูกต้องนะครับ และในภาพนะครับ ที่เห็นนะครับจะส่งผลดีอย่างไรครับ ใน ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับที่เด็กกำลังเล่นกีฬาและเล่นดนตรีมีผลดีอย่างไรครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรง อะไรอีกครับจิตใจเบิกบาน และก็รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับ ครูมีสุภาษิตนะครับสอนหญิงของสุนทรภู่นะครับ แล้วครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะครับนักเรียนก็ อ่านตามครูก็ได้นะครับ จงรักนวลสงวนนามห้ามใจไว้ อย่าหลงไหลจำคำที่พร่ำสอน คิดถึงหน้าบิดาและมารดอน อย่ารีบร้อนเร็วนักมักไม่ดี เมื่อสุกงอมหอมหวานจึงควรหล่น อยู่กับต้นอย่าพรากไปจากที่ อย่าชิงสุกก่อนห่ามไม่งามดี เมื่อบุญมีคงจะมาอย่าปรารม นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับสุภาษิตสอนหญิงบทนี้ครับ แล้วให้นักเรียนลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ไม่ต้องทำมาส่งนะครับ ให้นักเรียนลองคิดวิเคราะห์ดูเองนะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวคุณมีภาพเด็กสองคนนะครับ เด็กชายกับเด็กหญิงครับกำลังสนทนากันนะครับ เด็กชายก็พูดขึ้นมาว่า เราเห็นข่าววัยรุ่นไทยตั้งครรภ์ในวัยเรียนกันเยอะเลย เธอว่าปัญหาดังกล่าวป้องกันได้อย่างไร เด็กผู้หญิงก็ตอบว่า เราว่านะ เด็กผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว ส่วนเพศชายก็ต้องให้เกียรติเพศหญิง แล้วนักเรียนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรครับ กับการแก้ไขปัญหาวัยรุ่นตั้งครรภ์ในวัยเรียนครับ ทีนี้มาดูการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เราป้องกันได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ วางตัวในการคบเพื่อนต่างเพศอย่างเหมาะสมนะครับ สอง ไม่กลับบ้านมืดค่ำ สาม แต่งกายสุภาพไม่ใส่กางเกงหรือว่ากระโปรงสั้น หรือว่าเสื้อผ้ารัดรูปจนเกินไปนะครับ สี่ นะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่กับเพศตรงข้ามตามลำพังในที่ลับตาคน ห้า ไม่ทดลองดื่มสุราหรือว่ายาเสพติดทุกชนิดนะครับ หก ต้องพยายามคิดเสมอว่าตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียน ไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์นะครับ และไม่ดูภาพยนตร์หรือว่าสื่อลามกต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางป้องกันพฤติกรรมนะครับ ที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ ก็จะมีไม่เชื่อคนง่ายนะครับ หรือว่าไม่ไว้ใจคนแปลกหน้านั่นแหละครับ วางตัวให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงการอยู่ตามลำพังกับเพศตรงข้าม เมื่อสักครู่ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ไม่ทดลองมีเพศสัมพันธ์ ศึกษาหาความรู้เรื่องเพศที่เหมาะสม เมื่อมีปัญหาต่างๆเรื่องเพศควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองก่อนนะครับ เดี๋ยวครูมีคำถามจะถามนักเรียนนะครับ นักเรียนคิดว่าการดูสื่อลามกตามลำพัง เป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่อย่างไร อันนี้นะครับครูจะให้นักเรียนทำนะครับ ลงในสมุดหรือว่าใบงานหรือว่ากระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะครับ แล้วมาส่งครูตอนเปิดเรียนนะครับ นักเรียนคิดว่าการดูสื่อลามกนะครับ ตามลำพังเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่อย่างไรนะครับคำถามต่อไปนะครับ หากมีเพื่อนต่างเพศมาชักชวนนะครับ ให้นักเรียนไปเที่ยวหลังจากเลิกเรียน นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไรครับ อันนี้ก็ให้นักเรียนทำมาส่งครูตอนเปิดเรียนนะครับ สรุปนะครับ การป้องกันพฤติกรรมนะครับที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ ทำให้ไม่เกิดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ แล้วก็การติดเชื้อเอดส์นั่นเอง ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดก็ ยังไม่มีท่าทีว่าจะลดนะครับ มีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะขอฝากนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ รวมทั้งท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ